อ่ะโอเคเราไปที่เมนูนี้เราลองดูเมนูนี้เราเล่นเมนู Team Planner ลองดูตรง Team Planner นะ แล้วลองเลื่อนดูครับ ลองเลื่อนดู เนี่ยโปรแกรมมันจะฟ้องว่า โฟร์แมนถาปัดเนี่ย จะทำงานซ้อนอยู่ตรงบริเวณวันที่1ตุลา จนกระทั่งถึงประมาณวันที่15ตุลา เนี่ยเขาจะทำงานซ้อนอยู่ ส่วน Mechanical Foreman จะทำงานซ้อนในช่วงวันนี้ เห็นไหมครับ ประมาณวันอังคาร จนถึงวันที่22วันอังคารที่22ตุลา มันจะมีกรอบสีแดงล้อมอยู่2งานซ้อนกันไปหน้าจอนี้มันเป็นหน้าจอที่เราใช้ manage ไงไว้ดูว่าเอ๊ะมี overload ตรงไหน overload ตรงไหนอันเนี้ยโปรแกรมก็จะฟ้องว่า overload ตรงแถวๆนี้ สำหรับ โฟร์แมนถาปัดกับโฟร์แมนเครื่องกล ตรงที่มันกรอบสีแดง